สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกผู้ทุกคนนะครับเนาะครับ ครับ มื้อนี้ก็เป็นมื้อวันอังคารเนาะครับเนาะ วันอังคารที่ 19 แล้วครับ วันอังคารที่ 19 ครับ ครับ ทางช่องเชียงยาพาเลาะก็มีแนวทางนะครับเด้อครับ แนวทางตัวเลขครับ เป็นชุดต่องวดนะครับ ชุดต่องวดของปู่ขุนเนาะครับเนาะครับ สำหรับตัวต่องวดของปู่ขุนครับ เป็นรัฐบาลไทยเนาะครับเนาะครับ ครับ ผู้ใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับเด้อครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามครับ เพื่อสิบ่ได้พลาดแนวทางเนาะครับเนาะครับ แนวทางตัวเลขงามๆครับ จากช่องเชียงยาพาเลาะเด้อครับเด้อครับ ครับ ขอขอบพระคุณครับ สำหรับการกดไลค์กดแชร์ครับ กดติดตามไว้ครับ เพื่อสิตัวเลขงามๆมาเรื่อยๆนะครับเนาะครับ เพราะว่าลาวว่าไทยครับ เบิ่งไปนำกันเรื่อยๆครับ สู้ไปนำกันเรื่อยๆเนาะครับเนาะครับ ครับ ตอนนี้ก็เสร็จจากการเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเนาะครับเนาะครับ ก็สิเข้ามาปีใหม่แล้วบาดนี้ครับ หาเงินใส่ปีใหม่เนาะครับเนาะครับ ครับ เข้าไปเบิ่งตัวเลขเนาะครับเนาะ บาดนี้ครับ สำหรับตัวเลขของปู่ขุนครับ ชุดต่องวดนะครับเด้อครับ ครับ นี่เป็นงวดที่แล้วเนาะครับเนาะครับ งวดที่แล้วของปู่ขุนครับ งวดที่แล้วของปู่ขุน ชุดต่องวดหลุดครับ บ่เข้าจักโตเลยครับ มา 8 ตัวเดียวเนาะครับเนาะครับ สำหรับเลขวินเลขเคียงของเพิ่นครับ ครับ สำหรับชุดงวดวันที่ 16 ที่ผ่านมาครับ ปู่ขุนชุดต่องวดบนล่างของปู่ก็ 05 6 7 8 9 นะครับ สำหรับเลขที่ออกก็ 38 เนาะครับเนาะครับ เป็นเลข 38 38 นี่เป็นเลขล่างครับ เลขบนสองตัว สามตัวก็เป็น 221 ครับ สำหรับตัววิ่งของปู่ครับ งวดที่แล้วปู่วิ่งไปที่ 0 กับ 5 แหละครับ คมเด่น 0 ครับ จับคู่มาก็มีหกคู่ครับ 05 06 07 08 57 95 97 ครับ หลุดครับ จับคู่ก็หลุด เลขวิ่งก็หลุดครับ ครับ สรุปแล้วว่าชุดนี้ของปู่ขุนหลุดครับ บ่เข้าจักตัว บ่มาจักตัวครับ เลขที่ออกก็มี 2 กับ 3 กับ 8 ครับ 1 ก็บ่มีจักตัวครับ เอา บ่เป็นหยังครับ อันนี้เป็นเลขสูตรเลขคำนวณนะครับเด้อครับ ครับ พิจารณาเบิ่งครับ ชุดรัฐบาลล่ะครับ ชุดรัฐบาลต่องวดเนาะครับเนาะครับ ชุดรัฐบาลต่องวด อันนี้เป็นของปู่ขุนครับ ปู่ขุนพารวยครับ ครับ ไปต่อครับ ต่องวดเลยปู่ขุนว่าครับ เอาไปพิจารณาเบิ่งนะครับเด้อครับ มีหยังน้อบาดนี้ลอตเตอรี่ออกมายังครับ สำหรับลอตเตอรี่นะครับเด้อครับ หาเบิ่งไว้ครับ สนับสนุนรัฐบาลไทยเฮาเนาะครับเนาะครับ เป็นรัฐบาลชุดต่องวดล่ะครับ รัฐบาลนะครับเด้อครับ รัฐบาล ต่องวดครับ ต่องวด ดอเด็กครับ ดอเด็ก <laughs> ชุดต่องวด รัฐบาลต่องวดปู่ขุนครับ ครับ ปู่ขุนนะครับเนาะครับ ปู่ขุนนะครับ งวดวันที่ 16 แล้วครับ วันที่ 1 ครับ วันที่ 1 เกือบนะครับ วันที่ 1 ธันวาคมนะครับ วันที่ 1 ธันวาคม ก็ พ.ศ. 67 แล้วครับ ใกล้แล้วครับ หมดเดือนนี้ก็เป็น 68 แล้วครับ หมดเดือนนี้เนาะครับเนาะ ครับ ใกล้สิเป็น 68 ครับ อันนี้เป็นรัฐบาลชุดต่องวดนะครับเด้อครับ เอาเบิ่งกันชัดๆ กันครับ รัฐบาลต่องวดปู่ขุนครับ ครับ สำหรับเลขปู่ก็มีบนล่างครับ สำหรับเลขต่องวด บนล่าง ว่าไปเลยเนาะครับเนาะ ครับ สำหรับเลขวินของปู่บนล่าง ปู่ให้มา 1 2 5 1 2 5 1 2 5 6 8 9 อันนี้เป็นเลขวินของเพิ่น 1 2 5 6 8 9 นี่ครับ เอาไปวินเบิ่งเด้อครับเด้อครับ ผู้ใดได้เลขวิ่งมางามๆ ครับ วิ่งครับ สำหรับวิ่ง เลขวิ่งปู่วิ่งไปที่ 5 ตัวเดียวครับ มี 5 ตัวเดียวครับ 5 ตัวเดียวนะครับเด้อครับ เอาเลขจับคู่ที่นี่ครับ ปู่ให้มาหกคู่ครับ เลขจับคู่ของปู่นะครับเด้อครับ ปู่ให้มาหกคู่ ก็มี 25 25 51 51 51 58 58 65 รูด 5 ครับ รูด 5 ปู่รูดไปที่ 5 เด้อครับเด้อครับ 89 98 เอากลับพร้อมตัวนี้ครับ เลขปู่กลับพร้อม อันนี้เป็นเลขหกตัวครับ เพิ่นจับคู่มาให้ครับ จับคู่มาแล้วครับ เลขหกตัวครับ สำหรับเลขสามตัวเพิ่นจับคู่มาให้ เพิ่นปู่กลับให้พร้อมเรียบร้อยครับ เลขสามตัวนะครับเด้อครับ เลขสามตัวของปู่กลับพร้อม เพิ่นกลับให้เรียบร้อย หกประตูพร้อมครับ เพิ่นให้ไปที่สามตัวนะครับเด้อ บาดนี้ครับ 985 958 8 859 98 895 เอาหกตัวก็เขียนนำเพิ่นนี่แหละครับ 598 598 589 เอาหกประตูครับ อันนี้เป็นชุดของปู่ขุนครับ อันนี้เป็นชุดต่องวดนะครับ ชุดต่องวดของปู่ขุนนะครับเนาะครับ เอามาเบิ่งตัวกลมของปู่ก่อนครับ ครับ รัฐบาลชุดต่องวดนะครับเด้อครับ รัฐบาลชุดต่องวดปู่ขุน งวดวันที่ 1 แหละครับ อีกนานอยู่ครับเนาะครับ วันที่ 1 ธันวาครับ ปู่ให้ไป เลขบนล่างของปู่ครับ เลขบนล่าง ปู่ให้ไปที่ 1 2 5 6 8 9 ครับ สำหรับเลขวิ่งครับ วิ่ง 5 ปู่วิ่ง 5 ครับ กลมเด่นไปที่ 58 58 ครับ 98 มีสองกลม กลมเด่น 98 ครับ พวกนี้ก็เป็นตัวรองนะครับเนาะครับ รองไว้ครับ รองไว้เด้อครับเด้อครับ ครับ สำหรับเลขสามตัว 958 กลมเด่นครับ อันนี้เป็นหกประตูเพิ่นกลับให้ซื่อๆ แล้วครับ ถ้ามักก็จั่งจัดเด้อครับเด้อครับ 859 ครับ 859 มีสองกลมครับ ครับ อันนี้เป็นปู่ขุนครับ ปู่ขุน ปู่ขุนพารวยครับ หาเบิ่งเอาครับลอตเตอรี่ครับอยู่ในนี่แหละครับเพิ่นว่ารางวัลที่ 1ครับเอาจับเอาครับแคปหน้าจอไว้เลยครับ ครับมีคนหายากเนาะครับเนาะครับเอา ขอขอบพระคุณหลายๆนะครับเด้อครับสำหรับการกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายล่ะครับทางช่องกาสิได้ขอลาพี่ลาน้องเนาะครับเนาะครับขอให้ FC อยู่ดีมีแห้งสุผู้สุคนนะครับเด้อครับโชคๆมันๆลำๆรวยๆครับ ครับคิดสิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้นล่ะครับครับ ครับพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ